ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรี และข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และการพัฒนาประเทศ ในรายการ 93 วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติ ทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจ สวทเบตง News
สำหรับในช่วงแรกค่ะก่อนที่เราจะไปพักฟังกับงานเพลงเพราะพอเนี่ยค่ะเรามาติดตามกับเรื่องของคณะทูตทหารรวมไปถึงสื่อมวลชนต่างประเทศค่ะและในประเทศนะคะร่วมสังเกตการพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะคะจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งทางด้านของผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะได้กล่าวยืนยันการลงพื้นที่ของคณะทูตและสื่อมวลชนต่างประเทศในครั้งนี้เป็นการดำเนินการนะคะที่เปิดกว้างค่ะโดยคณะทูตนะคะประเทศอาเซียน8ประเทศรวมถึงสหรัฐจีนและญี่ปุ่นทูตทหารรวมไปถึงสื่อมวลชนไทยและสื่อต่างประเทศเพื่อเน้นย้ำถึงความโปร่งใสนะคะแล้วก็ตรวจสอบได้ไม่ใช่การนำเสนอข้อมูลที่ถูกควบคุมและชี้นำซึ่งไทยให้ความสำคัญกับเสรีภาพของสื่อมวลชนค่ะโดยวัตถุประสงค์ในวันนี้นะคะเพื่อที่จะสื่อสารให้ประชาคมโลกได้รับทราบนะคะข้อมูลที่แท้จริงในพื้นที่ซึ่งข้อเท็จจริงนะคะก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การเจรจาบนหลักการและความถูกต้องและจริงใจซึ่งก็จะนำไปสู่การแก้ปัญหาโดยสันติวิธีภายใต้กรอบทวิภาคีได้ในที่สุดค่ะรวมถึงชี้ให้เห็นถึงจุดยืนแล้วก็การดำเนินการของไทยว่ายืนบนหลักการกฎระหว่างประเทศที่จะใช้การเจรจาทวิภาคีได้อย่างสันติวิธีในการแก้ปัญหาได้ใช้ความอดกลั้นอดทนมาโดยตลอดค่ะแล้วก็ป้องกันตนเองนะคะตามแนวกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศค่ะทั้งนี้ท่ามกลางการนำเสนอข้อมูลที่ขัดแย้งกันระหว่างสองฝ่ายสิ่งหนึ่งที่มีหลักฐานชัดเจนก็คือกัมพูชาได้โจมตีโรงพยาบาลโรงเรียนบ้านเรือนร้านค้าปั๊มน้ำมันในพื้นที่ชุมชนอย่างหนักทำให้สตรีเด็กและประชาชนที่ไม่มีอาวุธต้องสูญเสียชีวิตซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ทหารไทยจำเป็นต้องโต้ตอบเพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตของประชาชนไทยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นำมาฝากกันนะคะในการสื่อสารเพื่อที่จะให้ประชาคมโลกได้รู้ว่าไทยเนี่ยยืนอยู่บนหลักกฎหมายระหว่างประเทศเสมอมาค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ 93 วาไรตี้ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติ ทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจ สวทเบตง News